วันนี้วันที่ 9 ตุลา 66 นะครับ เมื่อวานวันที่ 8 ตุลานะครับ คือแม่ของกระต่าย 4 ตัวนี้นะครับ แม่เขาได้จากไปแล้วนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากเป็นโรคหวัดนะครับ เมื่อวานตอนเช้าตอนทำความสะอาดกรงนะครับ เขาก็ยังปกติดีนะครับ แต่พอตอนเย็นนะครับ มาเจอสภาพตามต้นคลิปนะครับ ก็จะเป็นอาการเงยหัวขึ้น เงยหัวขึ้น แล้วก็เหมือนหายใจทางปากนะครับ หายใจทางปาก หายใจทางจมูกไม่ได้นะครับ เหมือนจะหายใจติดขัดนะครับนะก็สภาพตอนที่เห็นนะครับ เขาก็ยังให้นมลูกอยู่นะครับ ลูกก็กินนมอยู่นะครับ ส่วนตัวแม่ก็อาการไม่ดีแล้วนะครับ ผมก็เลยลองจับดูนะครับ ลองจับตัวเขายกขึ้นมาดูนะครับ พอจับตัวเขายกขึ้นมาเนี่ย เขามีอาการชักนะครับ แล้วก็หยุดหายใจนะครับ แล้วก็ตายไปเลยนะครับ ก็ทำการฝังไปแล้ว นี่ก็เหลือแต่ลูก 4 ตัวนะครับ ลูกอายุ 18 วันเมื่อวานนะครับ 18 วันเมื่อวานนะเกิดวันที่ 20 กันยานะครับ 4 ตัว ก็ไม่รู้จะรอดไหมนะครับ ตัวนี้ก็มาลุ้นกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็เอาหญ้ามาให้นะครับหญ้าที่ตากแล้วหนึ่งหมาดนะครับหนึ่งแดดนะครับ แล้วก็มีหญ้าแห้งนะครับ ปกติกระต่ายอายุไม่ถึง1 เดือนเนี่ยเขายังไม่หย่านมนะครับ ก็ตอนนี้เขากำลังหัดแทะหัดกินอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ กระต่ายอายุ 18 วันนะครับ กลายเป็นกระต่ายกำพร้าแม่นะครับ ที่เห็นเขาดมๆอยู่เนี่ยครับ เขากำลังหัดกินนะครับ ก็ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะครับ ก็เอามาเอาใจช่วย พร้อมๆกันไปนะครับ ครับขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าลูกกระต่ายของเรากับอายุ 18 วันจะผ่านพ้นไปได้ไหมนะครับ กับการเป็นลูกกำพร้านะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ